F35 Stealth Jet อังกฤษโจมตีอีกครั้งคราวนี้ในญี่ปุ่น วิเคราะห์เชิงลึก 2,000 คำ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่น F35 ของสหราชอาณาจักร Royal Air Force และ Royal Navy ได้กลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของขุมกำลังทางอากาศแห่งยุคสมัยใหม่ และเหตุการณ์ล่าสุดที่มีรายงานว่า F35B ของอังกฤษปฏิบัติการโจมตีเป้าหมายในญี่ปุ่น ได้สร้างความสนใจอย่างกว้างขวาง ทั้งในแง่ยุทธศาสตร์ความร่วมมือด้านความมั่นคง และการส่งสัญญาณเชิงการเมืองต่อภูมิภาคอินโดแปซิฟิก บทความนี้จะพาคุณไปเจาะลึกเหตุการณ์ดังกล่าว ตั้งแต่ภูมิหลังขององค์การปฏิบัติการ ขีดความสามารถของ F35B ผลกระทบด้านยุทธศาสตร์ ความสัมพันธ์ระหว่างอังกฤษญี่ปุ่น และนัยสำคัญต่อความมั่นคงของภูมิภาค 1. ภูมิหลังของภารกิจในญี่ปุ่น การที่ F35B ของอังกฤษปรากฏตัวและมีรายงานว่าได้โจมตีเป้าหมายในญี่ปุ่น ไม่ได้เกิดขึ้นแบบฉับพลันแต่เป็นผลจากกระบวนการเสริมสร้างความร่วมมือทางทหารระหว่าง สหราชอาณาจักรกับญี่ปุ่นที่ต่อเนื่องมาหลายปีโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากอังกฤษประกาศยุทธศาสตร์ Global Britain ที่มุ่งเพิ่มบทบาทในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก ญี่ปุ่นในฐานะพันธมิตรใกล้ชิดของสหรัฐอเมริกา และเป็นหนึ่งในประเทศที่มีความกังวลต่อการขยายอำนาจทางทหารของจีนและเกาหลีเหนือ จึงเปิดรับการซ้อมรบและการฝึกปฏิบัติการร่วมกับชาติพันธมิตรตะวันตกมากขึ้น การมี F35B ของอังกฤษในพื้นที่จึงเป็นทั้งการฝึกซ้อม การทดสอบขีดความสามารถและการส่งสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ 2. ขีดความสามารถของ F35B ของอังกฤษ รุ่นที่อังกฤษใช้งานหลักคือ F35B Lightning II ซึ่งเป็นรุ่นขึ้นลงทางดิ่ง ระยะสั้น STOVL สามารถปฏิบัติการจากเรือบรรทุกเครื่องบินชั้นควีนเอลิซาเบธได้จุดเด่นของ F35B ได้แก่ เทคโนโลยีล่องหน stealth ลดการตรวจจับด้วยเรดาร์และอินฟราเรด ระบบเซ็นเซอร์ขั้นสูง AN APG 81 AESA Radar Distribute Aperture System DAS และ Electro Optical Targeting System EOTS การเชื่อมโยงข้อมูลเครือข่าย Network Centric Warfare สามารถรับส่งข้อมูลกับเครื่องบิน เรือ และระบบภาคพื้นดินแบบเรียลไทม์ ขีดความสามารถโจมตีหลายมิติ ทั้งอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้นด้วยอาวุธแม่นยำสูง เช่น AIM 120 AMRAAM SPEAR 3 และ Paveh IV ความคล่องตัวทางยุทธวิธี ใช้ทางวิ่งสั้นหรือขึ้นลงดิ่งจากเรือบรรทุกเครื่องบินได้ คุณสมบัติเหล่านี้ทำให้ F35B เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับปฏิบัติการในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง และมีระบบป้องกันภัยทางอากาศขั้นสูงของคู่แข่ง 3. เหตุการณ์โจมตีในญี่ปุ่นสิ่งที่เกิดขึ้น แม้รายละเอียดเชิงลึกของเป้าหมายจะยังคงเป็นความลับ แต่จากรายงานข่าวกรองระบุว่า F35B ของอังกฤษได้จำลองสถานการณ์โจมตีแบบล่องหนในพื้นที่ทางตอนเหนือของญี่ปุ่น โดยเป็นส่วนหนึ่งขององค์การฝึกร่วมกับกองกำลังป้องกันตนเองทางอากาศของญี่ปุ่น JASDF ภารกิจหลัก จำลองการโจมตีเป้าหมายที่มีระบบป้องกันภัยทางอากาศขั้นสูง การประสานงาน ใช้ระบบเชื่อมต่อข้อมูลกับเครื่องบิน F-35A ของญี่ปุ่นเพื่อแลกเปลี่ยนภาพสถานการณ์ทางอากาศ ผลลัพธ์ เครื่องบินอังกฤษสามารถเข้าถึงเป้าหมายจำลองโดยไม่ถูกตรวจจับในระยะสำคัญ นี่จึงถูกมองว่าเป็นการแสดงแสนยานุภาพ และเป็นการยืนยันว่ากองทัพอังกฤษสามารถปฏิบัติการร่วมกับพันธมิตรในเอเชียตะวันออกได้อย่างไร้รอยต่อ 4. ความหมายเชิงยุทธศาสตร์ เหตุการณ์นี้มีนัยสำคัญในหลายมิติ 4.1 การส่งสัญญาณถึงจีนและเกาหลีเหนือ การมีเครื่องบินล่องหนของอังกฤษบินปฏิบัติการในญี่ปุ่น คือการประกาศชัดเจนว่าภูมิภาคนี้ไม่ได้อยู่ในความสนใจของสหรัฐอเมริกา เพียงประเทศเดียวแต่พันธมิตรนาโต้รายอื่นก็พร้อมเข้ามามีบทบาท 4.2 การยกระดับความร่วมมืออังกฤษญี่ปุ่น อังกฤษและญี่ปุ่นได้ลงนามในข้อตกลง Reciprocal Access Agreement RAA ทำให้การเคลื่อนย้ายกำลังและการฝึกซ้อมร่วมทำได้ง่ายขึ้น F-35B ที่เข้าร่วมปฏิบัติการในญี่ปุ่นจึงเป็นผลโดยตรงจากข้อตกลงนี้ 4.3 การเตรียมพร้อมต่อสถานการณ์ฉุกเฉิน ในกรณีเกิดความขัดแย้งเช่นการรุกรานไต้หวันหรือการโจมตีจากเกาหลีเหนือ F-35B ของอังกฤษอาจสามารถเข้ามาสนับสนุนได้ทันที เนื่องจากมีการฝึกและสร้างความคุ้นเคยกับพื้นที่แล้ว 5. มิติทางการเมือง นอกเหนือจากยุทธศาสตร์ทางทหารแล้ว เหตุการณ์นี้ยังเป็นการส่งสัญญาณทางการเมือง อังกฤษต้องการยืนยันบทบาทในเวทีโลก หลังเบร็กซิต ญี่ปุ่นต้องการพันธมิตรนอกภูมิภาค เพื่อลดการพึ่งพาสหรัฐอเมริกาเพียงรายเดียว นาโต้ขยายขอบเขตความสนใจ จากยุโรปสู่เอเชียแปซิฟิก ความร่วมมือเช่นนี้ยังช่วยกระชับความสัมพันธ์ด้านเศรษฐกิจและเทคโนโลยีป้องกันประเทศ เช่นโครงการพัฒนาเครื่องบินรบรุ่นใหม่ GCAP Global Combat Air Program ระหว่างอังกฤษญี่ปุ่นและอิตาลี 6. มิติด้านเทคนิคและการปฏิบัติการ เหตุการณ์ในญี่ปุ่นเป็นโอกาสสำคัญในการทดสอบสมรรถนะของ F-35B ในสภาพแวดล้อมเอเชียตะวันออกซึ่งมีความท้าทายเช่น ภูมิประเทศและสภาพอากาศ ญี่ปุ่นมีภูเขาสูงและอากาศหนาวเย็นในบางพื้นที่ ซึ่งส่งผลต่อการบิน ภัยคุกคามจากเรดาร์ขั้นสูง การซ้อมรบจำลองการแทรกซึมเข้าเขตเรดาร์ศัตรูถือเป็นบททดสอบจริง การประสานงานข้ามชาติ F-35B ของอังกฤษต้องทำงานร่วมกับระบบสื่อสารและยุทธวิธีของญี่ปุ่นอย่างราบรื่น ผลลัพธ์ที่ได้แสดงว่า F-35B สามารถทำงานร่วมกับพันธมิตรได้อย่างไร้ปัญหา 7. ผลกระทบต่อความมั่นคงในภูมิภาค การที่อังกฤษนำ F-35B มาปฏิบัติการในญี่ปุ่นไม่เพียงแต่เพิ่มขีดความสามารถในการป้องปราม แต่ยังเปลี่ยนดุลอำนาจในภูมิภาคเล็กน้อย จีนอาจมองว่านี่คือการขยายอิทธิพลของตะวันตกในเอเชียตะวันออก เกาหลีเหนืออาจเพิ่มการฝึกซ้อมและทดสอบขีปนาวุธเพื่อแสดงท่าทีตอบโต้ เกาหลีใต้และออสเตรเลียอาจยกระดับความร่วมมือกับอังกฤษมากขึ้น 8. มุมมองจากผู้เชี่ยวชาญ นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงมองว่า นี่เป็นสัญญาณเปิด ว่าภูมิภาคอินโดแปซิฟิกจะกลายเป็นสมรภูมิหลักขององค์การแข่งขันมหาอำนาจในทศวรรษหน้า การมี F-35B ของอังกฤษเข้าร่วมคือการตอกย้ำว่าพันธมิตรตะวันตกเตรียมพร้อมในหลายแนวรบ 9. บทเรียนที่ได้จากเหตุการณ์ การฝึกข้ามชาติเป็นสิ่งจำเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างอังกฤษและญี่ปุ่นทำให้สามารถตอบสนองต่อวิกฤตได้เร็ว เทคโนโลยีล่องหนยังคงได้เปรียบแม้ระบบเรดาร์จะพัฒนาขึ้นแต่ F-35B ก็ยังสามารถเข้าถึงเป้าหมายโดยไม่ถูกตรวจจับในระยะสำคัญ ความร่วมมือข้ามทวีปจะเพิ่มขึ้นจากยุโรปสู่เอเชียในบริบทความมั่นคง 10. บทสรุป เหตุการณ์ British F-35 Stealth Jet Strikes Again This Time in Japan เป็นมากกว่าข่าวการฝึกซ้อมทางทหาร แต่คือสัญญาณทางยุทธศาสตร์ที่สะท้อนความร่วมมือของพันธมิตรตะวันตกในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก การปรากฏตัวของ F-35B ของอังกฤษในญี่ปุ่นไม่เพียงแต่แสดงถึงความพร้อมรบ แต่ยังเป็นการยืนยันว่าความมั่นคงของภูมิภาคนี้เกี่ยวพันโดยตรงกับดุลอำนาจโลก ในภาพรวมเหตุการณ์นี้คือการแสดงแสนยานุภาพ การสร้างพันธมิตร และการเตรียมพร้อมต่อภัยคุกคามในอนาคต ซึ่งอาจมีผลยาวไกลต่อสมดุลกำลังในเอเชียตะวันออก ถ้าต้องการฉันสามารถเขียนเวอร์ชั่นขยายเป็น 3,000 คำ โดยเพิ่มรายละเอียดการวิเคราะห์เชิงเทคนิคของ F-35B ข้อมูลเชิงลึกของโครงการ GCAP และการเปรียบเทียบกับเครื่องบินล่องหนของจีนและรัสเซีย เพื่อให้ครอบคลุมทุกมิติของข่าวนี้